เรื่องเล่าชายแดน ในคืนที่นอนคนเดียว มีทหารหนุ่มคนหนึ่งนะครับ เขาถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนที่ห่างไกล เป็นพื้นที่ป่าเงียบสงบ และตัดขาดจากความเจริญแทบทุกอย่าง ในชุดปฏิบัติการครั้งนั้น มีกำลังพลทั้งหมด 9 นาย เมื่อจัดตาราง นอนและการเข้าเวรยามแล้ว เพื่อนทหารอีก 8 คน จับคู่กันนอนเป็น 4 คู่ มีเพียงเขาที่ต้องนอนคนเดียว มันไม่ใช่เพราะไม่มีใครอยากนอนด้วยนะครับ แต่เป็นเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเรื่องลี้ลับเท่าไหร่ และดูจะรับมือ กับความเงียบของป่าได้ดีกว่าใคร และในตอนกลางคืน พื้นที่นั้นไม่สามารถใช้ไฟส่องสว่างได้ เพราะอาจจะกลายเป็นจุดสังเกตจากภายนอก ทุกอย่าง จึงอยู่ในความมืด มีเพียงเสียงลม เสียงป่า และความเงียบที่โอบล้อมอยู่รอบตัว คืนหนึ่ง หลังจากที่เขาเข้าเวรยามเสร็จ และกลับมานอนที่ฮัทเพียงลำพัง เขานอนตะแคงหลับตาลงอย่างระมัดระวัง ร่างกายยังตื่น แต่จิตใจเริ่มผ่อนคลาย และในจังหวะนั้นเอง เขารู้สึกได้ว่า มีใครบางอย่างมานอนอยู่ด้านหลัง มันไม่ใช่ความฝันแน่นอน ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นความรู้สึกของการถูกสัมผัส ที่รับรู้ได้อย่างชัดเจน และเมื่อเขาพลิกตัวนอนหงาย ความรู้สึกนั้นก็ยังอยู่ เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างกาย ใกล้ จนไม่ต้องใช้สายตามองก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น เขาไม่กล้าลุก และไม่เรียกใคร และไม่สามารถเปิดไฟได้ อีกใจหนึ่งเขาก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร คืนนั้นเขาแทบไม่ได้นอน จนกระทั่งฟ้าเกือบจะเริ่มสาง เขาจึงตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปหาเพื่อนทหารอีก2 นาย ที่กำลังเข้าเวรยาม ทุกอย่างดูปกติดี เขาเดินตรวจดูฮัทอื่นๆ เพื่อนที่นอนเป็นคู่ยังหลับตามปกติ ไม่มีใครมาหาเขา และไม่มีใครควรจะอยู่ตรงนั้นในคืนนั้นเลย เขาเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะไม่อยากให้เพื่อนรู้สึกกลัว และไม่อยากให้บรรยากาศในการปฏิบัติหน้าที่ตึงเครียดไปกว่านี้ จนเวลาผ่านไปนานหลายปี เมื่อทุกคนปลดประจำการกลายเป็นอดีตทหาร เรื่องราวในคืนนั้นจึงถูกนำมาเล่า กลายเป็นเพียงเรื่องลี้ลับที่ฟังแล้วขนลุก แต่ก็ยิ้มได้ ไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่เขาเจอในคืนนั้นมันคืออะไร เป็นเพียงความรู้สึก หรือเป็นบางอย่าง ที่อยู่ในป่ามานานก่อนพวกเขาจะไปถึง และคำตอบนั้น อาจไม่มีวันรู้ได้